สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Five Nights at Freddy's ภาคที่ 4 EP ที่ 1 ฮะ มาดูกันว่ามันจะยากแค่ไหนจะแล้วก็จะง่ายแค่ไหน มาดูกัน อันนี้ผมไปปรับดังไฟมาแล้วกล้องละ เดี๋ยวผมจะไปสอน ตอน แบบ EP สุดท้ายนะ ว่าจะทำยังไงให้มันมีกล้อง EP สุดท้ายของเกมเฟรดดี้ภาคนี้ฮะ ผมไปดูมาแล้วฮะว่าอันนั้นฮะว่าคืนที่20 20 20อ่ะมันจะเล่นได้ยังไง ผมไปเห็นว่ามัน เขาบอกว่า ในมือถืออ่ะมันต้องใช้ มันต้องกดไปที่ ตัว Nightmare Fazbear หรือเปล่า น่าจะใช่มั้ง แบบร่างมืดอะ ยังไม่มีตัวอะไรมาเลยเหรอ ตี 1แล้ว อธิบายจนตี 1แล้วนะเนี่ย บอกไปตั้งแต่จนถึงตี 1แล้วตอนนี้ ผีก็ยังไม่มา I want you ผี I want you ผี I want you ผี ต้องการผี เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอเคตี 2มันเริ่มขยับฮะโอเคเดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่มันแบบมาอยู่หน้าประตูนะ คราวนี้น่าจะผ่านไปง่ายๆนะท่านผู้ชมว่าไหม น่าจะง่ายๆแน่นอนก็ว่ามีกล้องแล้ว ตอนแรกนี่คือแบบ หมายถึงตอนที่แบบ ลงคลิปตอนที่แล้วแล้วก็เลิกขุดคลิปไปไง ตอนนั้นคือแบบ ไม่ได้เปิดกล้องอันนี้นะไม่ได้เปิดกล้องวงจรปิด อ้าวยังไม่เคลื่อนไหวกันเลยเหรอรอนานแล้วนะเนี่ย แน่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  หรือว่ามันให้เรารู้จักกับระบบก่อน ขยับหน่อยดิ ขยับหน่อยสิ ตี 3แล้วนะ งั้นรอ เดี๋ยวผมไปเยี่ยวรอเฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะมันขยับแล้วเดี๋ยวผมไปฉี่รอฮะ เดี๋ยวรอมันมาอยู่หน้าประตูก่อน อ้าวมันไม่ไปอีก งั้นผมไปฉี่ก่อนเลย ท่านผู้ชมอะตะกี้นี้ตัวอะไร jump scare ผมก็ไม่รู้จำไม่ได้ แต่เหมือนว่าเห็นแวบๆเหมือน มันมีฟ็อกซี่ด้วยนะ ไม่รู้ว่าฟ็อกซี่ นี่ก็เล่นคืนที่ 1นะเนี่ย รอผีไปฮะ ตอนนี้ผีก็มาแล้ว รอดูพฤติกรรมมัน รอดูพฤติกรรมมันก่อน ผมรู้แล้วอะถ้าเราส่องแต่ข้างหลังบ่อย ฟ็อกซี่มันก็จะโผล่มาแบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ย แล้วมันก็จะ jump scare เราแบบ เฮ้เลย เอาใหม่อีกทีนึงเอาใหม่อีกทีนึง ผมจะไม่ไปจ้องไอหมีแพนด้าบ่อยนะ ไอหมีตัวนั้นอะ เดี๋ยวผมจะรอจนกว่ามันจะถึงตี 2นี่แหละ มันถึงจะขยับ ตี 2เป็นที่เรียบร้อย อันนี้ผมไม่ได้เล่นตอนค่ำนะเนี่ย ผมเล่นตอนเช้า กลัว นะ ผมกลัว ฮะ ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไป ตอนนี้ตี 3แล้ว ไอหมีตัวเล็กมันก็เริ่มขยับแล้ว ผมไปถามมันว่าจะเอาเพื่อนมันมาไหม มันบอกว่าเอามาอยู่แล้ว ไอ้เจ้าเนี่ย ไอ้ตุ๊กตาตัวเนี้ย นี่แน่บีบจมูกเลย อ่ะ ตี 4ครับ พวกมันเริ่มดุกันแล้วฮะ พวกมันเริ่มดุแล้ว ช่วยที มันดุ กลับข้างหลังก่อน ไอ้หมีบ้ายังไม่มา รอมัน รอมัน รอมันมาก่อน โอเค เดี๋ยว skip ไปนะ ตี 5แล้วฮะ ตอนนี้ ก็จะ6 โมงเช้าแล้ว วู้ฮู้ ยังไง ยังไง คืออะไร อะไรกันครับผม ตบมือ Yeah, the shadow is moving อ่ะ 4 วันก่อนถึงงานปาร์ตี้ โอเค เราสามารถออกไปข้างนอกได้แล้ว ไม่แปลอะไรทั้งนั้นแหละ ไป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  ตามไปทางนั้นเหรอ อะไรเนี่ย มีอะไรไหม แกมีอะไรไหม มีความลับอะไร นี่ก็เป็นอีกวันแล้วสิ อะไรเนี่ย สนุกกับพัทแทร็ก คุณต้องอยู่กับมัน2 ชั่วโมง แล้วให้มันมาอยู่ตรงตัว X ให้ได้ ในเวลา2 ชั่วโมงในเกมเหรอ ไอ้ สวัสดีเพื่อน นายเหมือนสปริงแท็บเลยนะ แต่นายเป็นร่างเด็ก และนายไม่ค่อยมีชิ้นส่วนแปดข้าง ที่จริงนายเหมือนร่างเลยแหละ เหมือนมากๆเลยนะ นายเหมือนมากๆเลย แต่ว่าแค่ตัวเล็กแค่นั้นเอง สวัสดีเพื่อน ไม่มีอะไรนายไม่คุยกับฉันหน่อยเหรอ ก็บ้าไปมันจะคุยได้ยังไงล่ะ ก็บ้าไป กระพริบไฟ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 กระพริบไฟไฟกระพริบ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 ไฟ ไฟกระพริบกระพริบไฟไฟกระพริบ ไฟกระพริบ Too bad แน่นอน เดี๋ยวผมจะข้ามไปตอนที่มันบอก too bad นะ เหลืออีกแป๊บเดียวเท่านั้นก็จะหมดเวลาแล้ว เปิดไฟฉายยาวๆ 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0 โอเค เนี่ย too bad เอาเป็นว่าแค่นี้ก่อนนะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ เย้